สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องเล่าฝันพารวยนะคะ วันนี้ปางมีแนวทาง ความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้เขียน เพราะว่าพอก้มหน้าแล้วมึนหัว ก็เลย เอาเครื่องปริ้นน้องชายนะคะปริ้น ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ปังไว้ได้เบอร์ชื่อเจ้าของความฝัน เพราะว่าต้องการให้เครดิตเขา เพราะว่าปังเอาฝันเขามาเล่าเนาะ ก็ หวังว่าเจ้าของความฝันทุกท่านจะไม่ว่าอะไรนะคะ ที่ปังเอาเอาชื่อมาลงเนาะ แต่ถ้า ยังไงก็คือคือบอกได้นะคะ ว่าให้เซ็นเซอร์ชื่อหรือว่า ให้เล่าเฉพาะฝันเนาะ มันก็จะไม่เอาชื่อมาลงนะคะ ก็เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันที่หก เขาฝันเห็นศาลเท้าพญา ชมพูนาคราช ในฝันไม่ได้ทำอะไร นั่งมองศาลท่านเฉยๆ แต่ในฝันเนี่ยเหมือนมีเลขลอยมา สี่เจ็ดหนึ่ง ต่อมา ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก เขาฝันว่า ผู้หญิงแก่ๆมาขออยู่ด้วยที่ห้องเช่า ห้องเช่าเลขที่ หนึ่งสองเจ็ดทับสองเจ็ด พร้อมกับส่งลอตเตอรี่ให้หนูหนึ่งใบ เลขท้ายจำได้สองตัวเลขสองเจ็ด ซึ่งความเป็นจริงเมื่อเร็วๆเนี้ยย้ายออกจากห้องนี้เพราะว่าค้างค่าเช่านะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันตอนตีห้าว่าใส่กระโปรงสั้น แล้วปวดอึจนกั้นไม่อยู่ รีบนั่งค่อมมอเตอร์ไซค์ออกได้ประมาณวาเดียว รถล้มอึลาดเต็มเบาะรถ ต่อหน้าคนเยอะมาก อายก็อายรีบลุกขึ้นขี่รถต่อไปได้นิดเดียวก็ล้มอีก ทีนี้อึลาดทั้งคนทั้งรถเปื้อนไปหมดเลย ทะเบียนรถ หกสามแปดสาม แปดสาม ออกสองงวดแล้วนะคะ แปดสามสามแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก พี่สมศรีนะคะ คนนี้ฝันแม่นแต่ว่าแกเล่นหวยลาวกับหวยไทย ปังเล่าไปหลายคลิปแล้วแหละ หวยพี่แกส่วนมากไป หวยลาว งวดที่แล้วพี่แกฝันสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะเข้าเต็มๆเลย แกฝันว่า ไปที่ไหนไม่รู้มันมืดมาก แล้วมีป่าน่ากลัวเดินเรื่อยๆได้ยินเสียงแว่วๆว่า ถ้ากลัวทำไมไม่เหาะล่ะจะได้ถึงไวๆ สรุปตัวเองเนี่ยเหาะได้และพบแสงสว่าง เจอพี่ที่รู้จักเขาเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรม พี่เขา บอกหวย แกบอกว่า พี่ลงไปที่นรกมาได้เลขนี้มาถูกแล้วทำบุญให้เขาด้วยนะ เขาทุกขเวทนามาก และแกบอกให้หมั่นภาวนาบ่อยๆบุญและศีลบริสุทธิ์ รักษาไว้ให้ดีนะเราก็ตอบรับแล้วก็ตื่น พี่เขาบอกเลขนะคะสามศูนย์เจ็ด ลาวกับไทยนะคะเป็นฝันของวันนี้เนาะ พรุ่งนี้มีหวยลาวนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันว่าขับรถไปไหนสักที่ แล้วองค์พ่อโสธรที่ตั้งไว้หน้ารถเนี่ยเลื่อนตามคอนโซลหน้ารถ ทะเบียนรถเก้าห้าสอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันว่ายืนคุยกับพี่ที่รู้จักกัน ในฝันเนี่ยเห็นเลขสีขาวเต็มรถมอเตอร์ไซค์เขาเลขสี่หก รอบคันสักพักขี่รถออกมาจะกลับบ้าน ก่อนถึงบ้านเนี่ยเห็นรถดับเพลิงกับผู้คนชุลมุนมาก สักพักแม่เดินมาร้องไห้บอกบ้านโดนไฟไหม้ แล้วคุยกับเราว่าบ้านไม่เหลือแล้วหนูสร้างบ้านใหม่ให้แม่นะ เขาบอกว่าเป็นบ้านหลังเก่าที่เคยอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่เห็นเป็นเปลวไฟสักพักเนี่ย บอกเราเข้าไปเอาของที่บ้านไปกับพี่ชายเราก็เข้าไป ก่อนเข้าไปเนี่ยเลยถามพ่อว่าพ่อ อยู่ไหนไม่มีใครบอกสักคนหนึ่งพอไปถึงเท่านั้นแหละ เห็นพ่อเนี่ยถูกไฟไหม้เสียชีวิต เราเข่าทรุด ร้องไห้แทบขาดใจนะคะตื่นมาตีสี่ อายุพ่อสี่สิบเก้านะคะบ้านเลขที่เก่าสามหกหก ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันว่าฆ่าผู้หญิงคนหนึ่ง เรากลัวความผิดเลยเอาไปฝังไว้หลังบ้านเก่าของตายาย บ้านเลขที่สองเจ็ดเก้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่หก ฝันว่าไปไหว้พระตรงสะดือพระเขียนเลขห้าหนึ่งเอาไว้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่หก ฝันว่าเจอช้าง วิ่งไล่คนตัวใหญ่มากสูงสง่า งวงยาวมาก คนวิ่งหนีกันแตกตื่นแล้วก็วิ่งไปแอบในห้องน้ำ เลขห้องน้ำค่ะหนึ่งสี่กับแม่ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่หก ฝันว่านั่งรถกระบะใครไม่รู้ ไม่รู้จักด้วยเลยถามว่าพี่ไปไหน เขาบอกว่าจะไปชะอำ ก็เลยติดรถเขาไปด้วย สรุปขับหลงทางเข้าป่า จะไปทะเลแต่พาไปป่า กำลังหาทางออกเลยหันไปเห็นรถ วิ่งเลยบอกพี่พี่นั่นไงทางออก ก็เลยกลับรถออกมา ทางออกแล้วก็เปิด จี พี เอส มันพูดว่า ชะอำอีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตร แล้วก็ย้ำสามเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้นะคะ ฝันว่านั่ง ได้นั่งรถสองแถว ค่ารถสิบสี่บาท เราจะจ่ายเงินแต่จ่ายเป็นพระเครื่องไปสององค์ ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไร แต่คนขับรถบอกว่าเป็นหลวงปู่ทวดทั้งสององค์เลย เราก็ขอคืน แล้วคนขับรถก็บอกว่าคราวหลังไม่ให้คืนแล้วนะต่อมาผู้หญิงฝันนะคะ วันที่ยี่สิบหก เขาฝันว่าเจอเพื่อนสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้ว บนเครื่องบิน เขายื่นกระดาษให้ เราเปิดดูเนี่ย มีพระสามองค์สีทอง แล้วก็มีตัวเลขเขียนว่า เก้าเก้าเก้า ต่อมา ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก เขาฝันว่าเดินไปเจอบ้านไม้ยกสูง เป็นบ้านที่เราไม่รู้จัก มองขึ้นไปเนี่ยมีเลขหางประทัดแขวนอยู่ตัวสีแดง เลขสองสามสาม วันนี้มีคนฝันถึงตัวเลขสองสามหลายคนนะคะ ก็มีฝันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวนะ เหมือนว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ <laughs> ยังเหลืออีกแผ่นหนึ่ง ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ ฝันว่าไปไหว้พระที่วัดบนภูเขา แล้วมีผู้ชายน่าจะเป็นคนในวัด บอกพระให้เอาเช็คของฝันมาให้เรา เรารับไว้แล้วจ่ายสินน้ำใจเขาไปหนึ่งร้อยบาท แล้วมีแม่ชีสองคนเรียกและบอกมานี่ ท่านใช้นิ้วชี้ลงที่หิน แล้วปรากฏตัวเลขสามสองชัดมาก เหมือนหินก้อนเล็กรวมตัวกันแม่ชีอีกฝั่งก็ชี้อีก ปรากฏเลขสองสี่ แต่เลขสี่เนี่ยขึ้นก่อน ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าได้กำไลทองเต็มกระเป๋าปู่พญานาค นาคราช แผ่แม่เบี้ยสูงเท่าฟ้า ปู่ยังให้เลขเจ็ดสามสอง ในฝันเนี่ย เราบอกปู่ นี่เลขตัวเก่า ปู่บอกเอ็งไปซื้อเอาเถอะ ฝันตอนประมาณตีสามกว่านะคะ ย่างเข้าวันจันทร์ น่าจะฝันคืนวันอาทิตย์เนาะ วันนี้วันอังคาร น่าจะเป็นฝันของเมื่อวานนะคะ ปู่นาคราชให้เลขเนาะ เจ็ดสามสอง วันนี้มีคนฝันถึงตัวเลขสามสอง เอ่อ จากคลิปนี้นะ สามคนยังมีคลิปอื่นอีก ปยังไม่ได้เล่า อ่ะ คลิปหน้าต้องเขียนแล้วนะคะ เพราะว่า กระดาษมันหมด แล้วก็หมึกเครื่องปริ้นน่าจะจะหมดด้วย ทำไม่เป็นนะ ให้ลูกชายทำให้ บางทำไม่เป็นนะคะ พอดีลูกชายอยู่ อ่าคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ยังไม่ได้ฟันธงตัวเลข แต่ว่าตัวเลขตอนนี้ที่ดังมากๆ จะเป็นหนึ่งหกกับเจ็ดสี่ สองตัวนี้นะคะ แต่ว่ามีคนฝันตัวเลขสามสองหลายคนอยู่นะ ที่บางเห็นนะคะ ตัวเลขสามสอง แต่ว่าบางชอบเป็นสองสี่เจ็ด ถ้าจากดูจากฝันนะ บางชอบสองสี่เจ็ดมากที่สุดตัวเลขนะคะ จริงๆสามสองก็สวย เอ่อ ตัวเลขสี่เจ็ด ถ้าเรากลับหัวตัวเลขเจ็ดก็จะเป็นสี่หนึ่งก็ได้ ปีที่แล้วออกสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ปีนี้ไม่น่าที่จะออกสี่ศูนย์อีกเนาะ ถ้าออกก็ล็อกแหละ อาจจะเคลื่อนเป็นสี่หนึ่งก็ได้นะคะ ก็ลองซื้อซื้อกันดูนะคะ ตัวเลขเจ็ดก็มาติดต่อกันเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง วันนี้เจ็ดสามก็ดัง แต่ว่าถ้าเจ็ดสามดังเราก็ต้องมาซื้อเจ็ดสี่นะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ